ขอให้ทุกท่านว่าตามนะครับ เตรียมตัวสวดมนต์นะครับ
ให้ความสุขกับคนอื่นให้บริการคนอื่นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงถือว่าท่านมีอุดมการณ์อันเดียวกันคือต้องการให้บริการที่ดีที่สุดให้กับประชาชน เพราะนั้น ที่ จะมาทำหน้าที่แทนท่านเป็นผู้ประสานงานให้กับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าทุกสาขาสภาคือท่านประธานสภาและสมาชิกสภาเทศบาลผู้บริหารเทศบาลข้าราชการประจำทั้งหมด ไม่มีความสมัครสมานสามัคคี เพราะนั้นขอให้ท่านได้
เพื่อรายงานความเป็นมาให้ท่านได้ทราบว่า ปัจจุบัน สมาคมพ่อค้าแม่ค้าโคราชได้จัดตั้งสมาคมมาเมื่อคมพ่อค้าแม่ค้าโคราชตั้งขึ้น เพื่อช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าผู้มีรายได้น้อย และบุคคลทั่วไป หากสมาชิกเจ็บป่วย
นะครับวันนี้อ่านชื่อสทก็เหนื่อยนะครับเพราะว่า10 กว่าคน นั่นหมายความว่า พวกเราทุกคนนะครับตั้งใจที่จะ มีส่วนร่วมกับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับในการที่จะพัฒนาให้นะครับ พ่อค้าแม่ค้าของเรามี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีสถานที่ทำมาค้าขายสะดวกขึ้นนะครับแล้วก็มีกฎเกณฑ์ที่แน่นอนรวมทั้งนะครับสามารถมีโอกาสได้พูดจานะครับกับทีมงานของผู้ที่ ท่านเลือกเข้าไปแล้วนะครับอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะทุกวันนี้นะครับผมมีโอกาสมานั่งคุยกับท่านได้ผมมีโอกาสให้ทางสทนะครับมานั่งร่วมประชุมกับท่านได้เพราะท่านเลือกพวกเราเข้าไปทุกคนนะครับแล้วก็ชนนะครับพวกเรานะครับทุกคนเป็นคนที่ต้องการพัฒนาโคราชเช่นกันดังนั้นศักดิ์ศรีและฐานะพวกเราทุกคนเท่ากันนะครับ ผมนะครับมีโอกาสมาทำงานได้ ทำอย่างไรค่าใช้จ่ายของท่านพ่อค้าแม่ค้าทุกคนจะต้อง เท่าเทียมกัน ทำอย่างไรนะครับถ้าเกิดท่านมีปัญหาในพื้นที่ทับซ้อนกัน
ไม่เกิน15 นาทีนะครับขอเวลาอยู่อย่างแน่นนะครับ
จากปัญหาที่พ่อค้าแม่ค้ามาปรึกษากับท่านนะคะท่านมีแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างไร
ครับแนวทางในการแก้ปัญหามี2ส่วนใหญ่ๆครับ1นะครับเมืองของเรานะครับต้องได้รับการดูแลให้สะอาดสะอ้านนะครับ2พ่อค้าแม่ค้านะครับต้องสามารถนะครับอยู่ร่วมกันอย่าง มีความสุขได้ครับนั่นหมายถึงว่าเขาต้องได้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายก็คือคนในเมืองก็ต้องได้รับความยุติธรรมในพื้นที่ต่างๆพ่อค้าแม่ค้านะครับก็ต้องได้รับความยุติธรรมในพื้นที่ของการค้าขายของตัวเองด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับวันนี้ที่เทศบาลเข้ามาสนับสนุนก็คือจะให้ตั้งเป็นสมาคมนะครับแล้วก็มีทีมงานบริหารแล้วก็ส่งตัวแทนคุยกับทางเทศบาลนะครับ การคุยของทางเทศบาลเนี่ยก็คือคุยว่านะครับหนึ่งนะครับเมื่อเขามีปัญหาในพื้นที่ต้องให้คนในพื้นที่ของเขาแก้ปัญหาเองแล้วก็สามารถบอกข้อสรุป ให้กับทางเทศบาลได้ว่าจะสรุปจะดำเนินการยังไงจะใช้วิธีการอย่างไรนะครับแล้วเทศบาลก็จะดูช่องทางทางกฎหมายครับว่าจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างให้พี่น้องประชาชนสามารถเขาเรียกว่านะครับพ่อค้าแม่ค้าสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขแล้วพี่น้องประชาชนก็ไม่เดือดร้อนไม่กระทบทั้งสองฝ่ายนะฮะแล้วประเด็นต่อมาวันนี้ที่พูดคุยกันก็คือนะครับเราอยากเห็นนะครับก็คือพ่อค้าแม่ค้าร่วมกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหรือช่วยเหลือพื้นที่ในโคราชของเราเช่นการดูแลความสะอาดเช่นการเฝ้าติดตั้ง เฝ้าระวังต่างๆนะครับดูพื้นที่ให้ทางเทศบาลนะฮะอันนี้ก็คงจะดำเนินการต่อไปนะครับและจุดท้ายสุดก็คือการจัดงานของเทศบาลต่างๆนะครับก็ล้วนแล้วแต่นะครับมีงานเทศกาลนะครับงั้นเราก็จะหาแนวทางที่จะปรับปรุงงานของเราให้มากขึ้นก็คือเมื่อเราจัดงานแล้วคนมาเดินนะครับมีความสุขที่ได้มาเดินนะครับคนค้าขายสามารถค้าขายได้นะครับก็จะยังประโยชน์ให้ว่าเทศบาลสามารถลงทุนและคุ้มประโยชน์ก็คือ ค้าขายได้เงินทองหมุนเวียนในโคราชมากขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรามองอยู่ครับ
แล้วอย่างในเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้อะค่ะท่านจะสนับสนุนพ่อค้าไปค้าขายกันยังไงบ้าง
นี่แหละครับก็ คงจะให้เขานะครับไปพูดคุยกันว่างานที่ผ่านมาเดือนที่แล้วนะครับนะฮะเป็นอย่างไรบ้างนะครับลอยกระทงถูกใจไหมไม่ถูกใจยังไงจะให้ปรับปรุงยังไงเราก็จะมาเพิ่มเติมกันครับและย้ำเลยนะครับว่างานที่เทศบาลจัด พี่น้องประชาชนที่ไปค้าขายไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะฮะขอให้ไปค้าขายเพื่อให้เศรษฐกิจในโคราชของเราหมุนเวียนกันมากขึ้นครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ท่านอวยพรปีใหม่ให้แก่ชาวโคราช
ครับก็ในวาระ